ผมจะพามาดูรองเท้านะครับของตัวท็อปทั้งสองยี่ห้อนะครับว่ามีความแตกต่างอย่างไรบ้าง ถ้าเกิดว่าต้องการที่จะเลือกซื้อเนี่ยเราควรจะพิจารณาจากอะไรนะครับ คู่ที่ผมถืออยู่ก็คือ Bontrager นะครับ แล้วก็คู่นี้คือ Shimano เก้า อาร์ เก้าศูนย์สอง นะครับ เดี๋ยวเรามาดู Triple X กันก่อนนะครับ Triple X Bontrager มีค่า Stiffness Index ที่ สิบสี่ นะครับ แล้วก็ของ Shimano อยู่ที่ สิบสอง นะครับ สำหรับค่า Stiffness Index นะครับ พูดกันให้เข้าใจง่ายๆก็คือค่าความแข็งของพื้นรองเท้าจักรยานนะครับ ความแข็งของพื้นรองเท้าจักรยานเรามีไว้ทำไม ก็เพราะว่าความแข็งเนี่ยจะส่งกำลังจากขาของเรานะครับ ไปยังพื้นรองเท้าและส่งไปถึงลูกบันไดได้ ถ้าเกิดว่าพื้นรองเท้าแข็งเนี่ยการส่งกำลังตรงนี้จะดีขึ้นนะครับ แต่การที่จะทำให้พื้นรองเท้าทั้งแข็งด้วยแล้วแล้วก็เบาด้วยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ รองเท้าพื้นคาร์บอนส่วนใหญ่ที่มีค่า stiffness สูงๆและน้ำหนักเบานะครับ จึงมีราคาที่สูงมากครับ ก็มาดูน้ำหนักของตัวท็อปทั้งสองรุ่นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาชั่งให้ดูกันเลยนะครับสำหรับ Shimano นะครับก็มีความหนักอยู่ที่ สองร้อยสามสิบห้ากรัมนะครับต่อหนึ่งข้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดู Bontrager Triple X กันนะครับ อ่าสำหรับรองเท้า Triple X นะครับ สองร้อยสี่สิบสอง กรัมนะครับ ก็แน่นอนครับ ถ้าแข็งกว่าก็ต้องยอมแลกมาด้วยน้ำหนักที่หนักกว่าครับ